สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติจะมาแจ้งพี่น้องอสมเรื่องการกำหนดพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือว่าพื้นที่สีแดง จำนวน ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ โดยมีผลในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ รายชื่อจังหวัด ทั้งสิ้น ยี่สิบแปด จังหวัด มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชุมพร ชลบุรี ตราด ตาก นครนายก นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี ราชบุรี ระนอง ระยอง ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี สระแก้ว สระบุรี และอ่างทอง รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด จังหวัดนะครับ โดยมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง การห้ามใช้อาคารสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค สอง ห้ามจัดกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค สาม การปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค สี่ เงื่อนไขการเปิดดำเนินการโดยมีเงื่อนไข เงื่อนเวลา และการจัดระบบและระเบียบต่างๆ ห้า มาตรการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในพื้นที่ หก การตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด โดยให้งดหรือชะลอการเดินทาง เว้นแต่มีเหตุจำเป็น ซึ่งจะต้องแจ้งเหตุผลต่อเจ้าหน้าที่และพนักงาน ซึ่งการประกาศนี้มีผลตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับ จึงนำเรียนแจ้งให้พี่น้องอสมทราบนะครับ เพื่อการประชาสัมพันธ์และการ จัดการการคัดกรองค้นหากลุ่มเสี่ยงและการปฏิบัติในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัด ซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ ที่จะต้องปฏิบัติตามและดำเนินการ ตามประกาศเพื่อ ลดการเสี่ยงต่อการแพร่โรคโควิด สิบเก้า นะครับ